ถ้าใครยังคงติดปัญหาพวกตั้งแต่ขาส่งหรือว่าจะมีบางอย่างอย่างเคสบางเคสที่เราต้องการติดตามสถานะแบบ real time
อืม
เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะมีprocess ต่อไปอย่างเช่นผมมันจะมีเคสที่ว่าเขาต้องการข้อมูลว่า gen เสร็จหรือยัง หรือว่ามีการส่งหาลูกค้าหรือยังเพื่อที่จะให้รถเนี่ยครับที่จะส่งสินค้าเนี่ย
ครับ
ดำเนินการส่งสินค้าให้กับทางลูกค้า
อ๋อเพราะ
มันจะต้องรอ process บางอย่างอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราระบบเขาอยากจะให้ระบบเราเนี่ยมีการ
ครับ
response หรือว่าตอบกลับไปกับทางระบบของเขาว่าพร้อมแล้ว
ครับ
generate เสร็จเรียบร้อย
เอกสารพร้อมแล้วเพื่อที่จะเดินทางต่อได้เลย
พร้อมแล้วที่จะเดิน ใช่ใช่ครับ
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยผมเห็นว่าเทรนด์สมัยเนี้ยเขาเริ่มเอานำพวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซมาใช้แล้ว
อ๋อเห็นเยอะเลยนะครับตอนนี้ครับ
ใช่ เห็นเยอะเลยครับ พวก Lazada Shopee อะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยครับ
Shopee TikTok อาครับ
พวกนี้เองเนี่ยบางทีเนี่ยการดึงข้อมูลจาก e-commerce แพลตฟอร์มตรงเนี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่format จะไม่ตรง
อื
แล้วก็ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน
ม ครับ
ตรงเนี้ยตรงนี้เองนะครับ เรื่องของตรงเนี้ยเราก็จะมาอำนวยความสะดวกในตรงนี้ให้
อ๋อครับ
นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของภาพรวมของตัว Seamless Solution นะครับ ทีเนี้ยตัว Seamless ของเราเนี่ยเราจะพยายามล้อจากตัว Standard Solution ของเรานั่นเองเพียงแต่ว่าเรามีต่อยอดนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าเราจะมีตั้งแต่ขาในส่วนของการนำเข้าของเอกสารนะครับ หากลูกค้าสามารถส่งข้อมูลมาผ่านระบบ SFTP ได้
ครับ
ก็สามารถส่งมาที่ SFTP ได้ หรือว่าอาจจะใช้เป็นตัวdocument
อืม
management ต่างๆ พวก Google Drive Dropbox พวกเนี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อก็มาใช้ต่อเข้ามากับเราใน
มาส่งข้อมูล
solution ที่เป็น Seamless ได้เลย
ใช่เลยใช่ครับ หรือว่าถ้าใครมี
อืม
solution ที่เป็นในส่วนของ e-commerce platform ต่างๆ
ครับ
พวกนี้ระบบก็จะมีการ plug in ต่อกับพวก e-commerce
อ๋อมีการ integrate ต่อกันเลย
ใช่ใช่ครับ เวลาเรา config เนี่ยครับเราก็สามารถจะไปบอกว่าเราจะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลของ Lazada นะ เราจะไปเชื่อมต่อข้อมูลของ
ครับ
Shopee
อืม
ระบบก็จะไปดึงข้อมูลตรงนั้นเอามาให้
อาเพราะฉะนั้นพอเวลามีการซื้อขายเกิดขึ้นปุ๊บระบบก็จะเป็นการดึงข้อมูล
นี่ครับ ครับ
Data มาออกใบกำกับภาษีได้เลย
ใช่นะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเราไม่ต้องมา export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์เพื่อนำส่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยครับขาที่เรา
ไม่ต้องมานั่งทำครับ
import ข้อมูลเนี่ยก็จะทำอำนวยความสะดวกให้ มันก็จะ seamless เลยนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เราแถมต่อมาก็คือเรื่องของการ validate และก็การ transform data นะครับ
อืม
หลังจากข้อมูลที่เรานำเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ transform ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วกันนะครับ
ครับ
จนถึงเราสร้างเอกสารแล้วก็นำส่งเอกสารทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ขานำส่งเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะนำส่งไปให้กับทางลูกค้าเนี่ยครับอาจจะผ่านช่องทางอีเมล หรือ SMS เหมือนเดิม
ครับ
หรือว่าขาสรรพากรอันเนี้ยเราทำได้อยู่แล้วนะครับ standard ทำได้อยู่แล้ว
อาครับ
แต่ว่าขาจัดเก็บเนี่ยเราจะนำส่งไปให้กับทาง SFTP Server หรือว่าเป็น Cloud Storage ได้ด้วย
อ๋อโยนกลับไป Google Drive Dropbox ก็ทำได้
ใช่ใช่ครับ หรือว่าระบบ ERP ของเราอยากจะให้โยนกลับไปผ่าน
อืม
web service เราก็สามารถส่งเข้าไปได้ด้วย
อา
นะครับ
ครับ